จิตโฉ มนุสสปฏิลาโภ การได้อัตภาพเป็นมนุษย์เป็นของยาก ความยากของการได้อัตภาพเป็นมนุษย์ ยากขนาดไหน ท่านเปรียบอุปมาอุปไมยไว้ว่า ยังมีทะเลที่กว้างใหญ่ไพศาล หาที่สุดมิได้ ภายในทะเลนั้น ยังมีเต่าตาบอดตัวหนึ่ง ทุก100 ปี จะโผล่หัวขึ้นมาครั้งหนึ่ง ในทะเลนั้น ก็มีบ่วงยางเล็กๆ พอที่เต่าตาบอดจะสอดหัวเข้าไปได้ เมื่อครบ100 ปี เต่าตาบอดก็จะโผล่ขึ้นมาทีหนึ่ง แล้วก็สามารถสอดหัวเข้าในบ่วงยางนั้นได้ ขนาดนั้น ท่านยังบอกว่าเป็นไปได้ ถึงจะยากขนาดไหน ก็พอจะเป็นไปได้ แต่การเกิดเป็นมนุษย์ ท่านบอกว่ายากยิ่งกว่านั้นอีก ท่านทั้งหลาย เป็นบุญแล้วที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ โดยเฉพาะเป็นมนุษย์ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ พบกับพระพุทธศาสนา ได้โอกาส ได้เวลา ที่จะร่วมกันทำบุญ ให้ทาน รักษาศีล เจริญเมตตาภาวนา ใช้บุญเก่าที่เรามีแล้ว ที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว เอามาต่อบุญใหม่ให้มากมากขึ้น เพื่อจะได้เกิดเป็นมนุษย์ ในชาติต่อๆไป แล้วก็จะได้พบพระพุทธศาสนา ได้บำเพ็ญบุญ ได้ปฏิบัติธรรม เพื่อให้เกิดเป็นมนุษย์ในภพต่อๆไป จนกว่าจะได้เข้าสู่ปรินิพพาน พ้นกิเลสด้วยกันทุกๆคน ก็ขอเจริญพร สาธุ